สวัสดีค่ะ
ดีค่ะ
ยินดีต้อนรับสู่ห้องเรียนชั้นประถมวัยชั้นอนุบาล2นะคะของโรงเรียนการกุศลในพระพุทธศาสนาวัดในวังพระอารามหลวงค่ะ วันนี้เราก็อยู่ในสาระการเรียนรู้ที่6นะคะฝนฉ่ำเย็นใจนะคะ
เย็นใจ
เดี๋ยวเราไปดูผังสาระการเรียนรู้ดีกว่าค่ะคุณครูจอร์จ
ของสาระการเรียนรู้นะคะ สัปดาห์นี้ก็จะมี1การเกิดฝนนะคะ2ปรากฏการณ์ธรรมชาติ3การปฏิบัติตนนะคะ4ประโยชน์และโทษของ ฝนค่ะ
วันนี้นะคะเราจะเรียนในเรื่องที่1นะคะ เรื่องของ
การเกิดฝน
การเกิด ฝนนะคะ ฝนตกนะคะ เกิดจากน้ำโดนความร้อนของแสงจากดวงอาทิตย์หรือความร้อนอื่นใดที่ใช้ในการต้มน้ำจนทำให้ระเหยกลายเป็นไอน้ำนะคะลอยขึ้นไปในอากาศเมื่อไอน้ำมากขึ้นนะคะ จะรวมตัวกันเป็นละอองน้ำเล็กๆเลยค่ะ ปริมาณของละอองน้ำนะคะ ยิ่งมากขึ้นเรื่อยๆก็จะรวมตัวกันเป็นเมฆฝนนะคะพอมากเข้าอากาศก็ไม่สามารถพยุงละอองน้ำนั้นเหล่านี้ต่อไปได้นะคะ น้ำก็จะหล่นลงมายังพื้นโลกให้เราเรียกขานกันว่าฝนตกนะคะวัฏจักรของน้ำที่เกิดขึ้นเป็นอย่างนี้มาตลอดตั้งแต่โลกใบกลมของเราเกิดขึ้นมาค่ะ นี่ก็คือความหมายของฝนนะคะ ว่าฝนเกิดขึ้นมาจากอะไร แล้วก็ ว่าเกิดจากอะไรแล้วก็อะไรที่ทำให้เกิดฝนนะคะ ตัวการสำคัญอะไรที่ทำให้เกิดฝนนะคะ เดี๋ยวเราไปดูวัฏจักรของฝนกันดีกว่าค่ะคุณครูจอร์จ
วัฏจักรของฝนนะคะ ก็เกิดจากการระเหยนะคะระเหย
ของไอน้ำ
เกิดจากแสงแดดนะคะ ไปกระทบกับพื้นผิวน้ำนะคะพื้นผิวของน้ำนะคะ ก็จะกลายระเหยกลายเป็นไอน้ำนะคะพอกลายเป็นไอน้ำเสร็จ มันก็จะระเหยขึ้นไปชั้นบรรยากาศ
เมฆ
มันก็จะกลายเป็นก้อนเมฆใช่ไหมคะ ก้อนเมฆรวมตัวกันเป็นเยอะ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 และทีนี้ก้อนเมฆมันอุ้มน้ำไม่ไหวนะคะมันก็เลยกลาย
เป็น
เป็นฝนลงมานะคะพอฝนตกลงมานะคะ
ฝนนะคะ
ฝนตกก็จะตกลงไปบ
พื้นผิว
นผืนโลกนะคะก็จะตกอยู่ตามแถวแม่น้ำบ้างตามบ้านเรือนบ้างนะคะฝนก็จะตกทั่วเลย
ค่ะแล้วก็จะกลายเป็นน้ำ นะคะในให้เราได้ใช้งานกันนะคะเดี๋ยวเราไปดูใบงานกันดีกว่าค่ะใบงานวันนี้นะคะ ให้เด็กๆฝนตกได้อย่างไรนะคะ ให้เด็กๆสังเกตแล้วก็สำรวจการเกิดฝนแล้วก็เขียนคำตามรอยเส้นประค่ะ คำตามรอยเส้นประวันนี้มี4คำด้วยกันนะคะ เด็กๆมีคำว่าอะไรบ้างเดี๋ยวเราไปดูพร้อมกันนะคะ
คำที่หนึ่งนะคะก็จะมีคำว่าไอน้ำ
ไอน้ำ
ไอน้ำนะคะก็จะระเหยกลายมาเป็น
ก้อนเมฆนะคะ
ก้อนเมฆนะคะ
เมื่อก้อนเมฆนะคะ มีปฏิกิริยารวมตัวกันนะคะเราจะกลายมาเป็น
รวมตัว ฝน
ฝนนะคะ เมื่อฝนตกลงมาหลายๆเม็ดด้วยกันมันก็เกิดเป็น
น้ำ
น้ำนะคะ ให้เด็กๆเขียนคำตามรอยเส้นประนะคะ ทั้งสี่คำนี้ให้สวยงามนะคะ แล้วก็ถูกต้องนะคะ เดี๋ยวเราไปต่อกันในวิชาคณิตศาสตร์กันดีกว่าค่ะคุณครูจอร์จ
ใบงานคณิตศาสตร์นะคะเขาบอกว่าให้เด็กๆเนี่ย กากบาททับภาพตามตัวเลขที่โจทย์กำหนดนะคะแล้วเขียนผลลบลงในช่องว่าง
เดี๋ยวเรามาดูนะคะคุณครูยกตัวอย่างในช่องแรกกันนะคะผลลัพธ์
อาทิตย์นี้นะคะเราก็จะเป็น
เรียนการลบนะคะการลบก็คือจำนวนเราจะลดลงนะคะเดี๋ยวเราไปดูนะคะมี2ส่วนด้วยกันนะคะส่วนแรกก็คือเรามีลูกบอลใช่ไหมคะครูจอร์จ
เรียนการลบนะคะ ลดลง ใช่
เรานับลูกบอลด้วยกันสิคะว่ามีกี่ลูก
นับลูกบอล 1 2
1 2 3 4 5 6
3 4 5 7
7 8เรามีบอลอยู่8ลูกค่ะแล้วในโจทย์เขาบอกว่า8ลบ2นะคะบอลนี้นะคะเด็กๆดูค่ะบอลที่เรามีอยู่8ลูกลบไป2ลูกเลยค่ะเอาออกไป2 ลูก
8 ออกไป 2ลูก1 2
2 เราจะเหลือบอลกี่ลูกคะนับเราออก ส่วนที่ออกไปเรากากบาทเลยใช่ไหมคะคุณครูจอร์จ
ใช่ค่ะกากบาทออกไปเลย
เนี่ยกากบาทไป2ลูกแล้วเดี๋ยวเรามานับส่วนที่เหลือกันนะคะที่ไม่โดนกากบาทว่าเหลือกี่ลูก1 2 3 4 5 6 5เหลือกี่ลูกคะเด็กๆจาก8ลูกแล้วก็ลบไป2นะคะเราจะเหลือบอลทั้งหมดกี่ลูกคะ
เหลือ6 ลูกนะคะ 6ลูก
6 ลูกนะคะ เราก็เขียนจำนวนที่เรานับได้จากการลบแล้วค่ะในช่องว่างก็คือ6นะคะ ข้อต่อไปนะคะเด็กๆก็ทำแบบนี้เลยนะคะ คุณครูยกตัวอย่างให้เด็กๆดูแล้วนะคะเดี๋ยวเรายกตัวอย่างให้เด็กๆดูสักข้อดีกว่านะคะนี่เป็นรูปกระเป๋าใช่ไหมคะ
ได้ค่ะ เป็นกระเป๋าเดินทางนะคะ
กระเป๋าเดินทางมีอยู่กี่ใบด้วยกันคะ
มีอยู่1 2 3 4 5 6 7 8 9
2 กระเป๋าเดินทางมีอยู่5ใบด้วยกันนะคะในโจทย์เขาบอกว่า9ค่ะลบ5เราใน9ใบนี้ค่ะเราตัดออกไป5ใบเลยค่ะคุณครูจอร์จ
กากบาททับออกไปเลยค่ะ 5 ใบ
กากบาทเลยค่ะ 1 2 3 4 5เรากากบาทไป5ใบเดี๋ยวเรามานับจำนวนที่เหลือกันค่ะว่ากระเป๋าเหลือกี่ใบนะคะ
1 2
1 2 3
3 4
กระเป๋าเหลือทั้งหมด4 ใบนะคะเราเขียนเลข4ลงในช่องว่างได้เลยนะคะข้อต่อไปนะคะเด็กๆก็ทำเหมือนที่คุณครูยกตัวอย่างได้เลยค่ะเด็กๆนับตัวสัญลักษณ์นะคะดูโจทย์แล้วก็ไปนับตัวสัญลักษณ์นะคะแล้วก็เอามาลบจำนวนให้ถูกต้องนะคะเราก็จะได้ผลลัพธ์ออกมาอย่างถูกต้องเลยค่ะคุณครูจอร์จ
ใบ คุณครูมี ทริคดีๆนะคะอย่างเช่น ถ้าจำนวนตัวเลขมันเยอะเกินไปนะคะนิ้วของเราไม่พอนะคะเราสามารถหาวัสดุเสริมนะคะอย่างเช่นไม้ไอติมสี ลูกหาซื้อได้ตามร้านค้าทั่วไปนะคะ เด็กๆนับมาเลยถ้าผึ้ง10ตัวลูกก็นับไม้มา10ตัว ลบ4ลูกเอาไม้ออกสัก4อันลูกก็นับที่เหลือไปเลยค่ะว่าเหลือกี่อันแล้วก็จะเป็นผลลัพธ์เอามาใส่ได้เลยนะคะ
ใช่แล้วค่ะ วันนี้นะคะ คุณครูแพรกับคุณครูจอร์จนะคะ ก็ขอจบคลิปการสอนไว้เพียงแค่นี้นะคะ ให้เด็กๆไปทำใบงานทั้งสองวิชานะคะ แล้วก็ส่งคุณครูในไลน์ในอัลบั้มด้วยนะคะ อย่าลืมส่งใบงานกันนะคะ แล้วก็ไม่ต้องรีบทำนะคะ ตั้งใจทำใบงานให้ถูกต้องค่ะ วันนี้คุณครูแพรและคุณครูจอร์จก็ขอลาไปก่อนนะคะ เจอกันใหม่ในคลิปถัดไปค่ะ สวัสดีค่ะ